สเลอปี้มีรอยอ้วกเอ๊ะตามติดชีวิตมาดามเหมืองทองสเลอปี้ไม่สบายอ่ะสเลอปี้ไม่พูดอ่ะสเลอปี้ไม่กินอ่ะทำยังไงได้บ้าง น้องไม่กินข้าวแล้วก็ไม่ไม่กินน้ำแล้วก็อยู่เฉยๆแล้วก็อ้วก แล้วคือเคยเห็นมาก่อน แล้วก็เพิ่งตายไป ไม่อยากให้ตายเลยอะทำยังไงได้บ้างอะถ้าพ้นคืนนี้คือตายแน่นอนอะเราไม่อยากให้ตัวนี้ตายเลยอะไม่เคยรักหมาตัวไหนเท่าตัวนี้เลยอะไม่เอานะ ไม่ตายนะ ไม่อยากให้ตายอะมาไปโรงพยาบาลนะไปหาหมอ โอเคโอเค ไปแล้วนะ มาแล้วนะขึ้นรถแล้ว เดี๋ยวจะกอดน้องพาน้องไปโรงพยาบาล ขอให้น้องปลอดภัย ขอให้น้องไม่เป็นอะไร รักที่สุดจริงๆ ไม่เคยรักตัวไหนเท่าตัวนี้เลยอะ
Not doing anything.
So the veterinarian, no, right now the veterinarian just called me and then she said like I, I can feed him like I V, uh, what is it called, glucose.
So what's the
Yes, so I will I will use the syringe to like force. Otherwise, then she's not like drinking, eating anything. So is it okay? And normally she's like active, really active and alert.
Okay, okay, but now it's not active as it used to.
It's not active at all.
It's almost equivalent to sugar water.
This
This,
This is
glucose ten percent.
okay. This is ten percent.
This is ten percent.
yeah.
So do I have to put it in the water?
No,
Dissolve in the...
No.
no, no.
No, I, I just feed him like that.
Yes.
Okay, so I will later, if still not eating, then I still keep feed him.
Yeah.
You still keep giving this.
So do you mind if I get two? Is it okay? Just in case.
No, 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 no. This one I'm just giving it to you for free. I can't make you get two.
Oh, it's okay. I, I will pay.
You can't pay.
And you'll have to go to the pharmacy for it. And then you have to
Oh, it's okay. I pay you here.
present with no, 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 no.
Cannot? Wow, you are the best Ghanaian people I ever met, ever.
No, you can't.
That's how kind of God will be.
Oh my god, oh my god, thank you so much, thank you so so much. ตอนนี้ถึงเหมืองแล้วนั่งอยู่กับพื้น ไม่เคยทำทำไม่เป็น คือแขนสั่นไปหมดเลยอะตอนนี้อาการน้องเป็นอย่างเงี้ย น้องนั่งได้โรปี้กินให้แม่หน่อยนะลูกนะ นะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวรอป้อนนะ ตอนนี้ได้อันนี้มาแล้วอะคุณหมอบอกว่าสักครู่คือโคตรรบกวนคุณหมอเลยอะคุณหมอที่ใจอะแล้วแบบคุณหมอตอบในเฟซบุ๊กอะอันนี้คือสองซีซีอะแล้วคือไม่เคยเรียนมาก่อนไม่มีความรู้เลยอะเขาบอกว่ามันคือกลูโคสสิบเปอร์เซ็นต์ไม่กล้าทำกลูโคสจะไม่มีแรงเพราะกินอย่างอื่นไม่ได้โอเคโอเคลูกนะอย่าเพิ่งเป็นไรฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยขอโทษจริงๆนะคะขอรบกวนดึกมากๆเลย
อ๋อค่ะน้องหมาเป็นยังไงบ้างคะ
คืออาการมีอาการมาตั้งแต่เมื่อวานคือน้องอ้วกแต่ว่าอ้วกแบบแบบว่าเป็นเหมือนน้ำย่อยออกมาไม่ได้เป็นอาหารนะคะ
ค่ะ
อันนี้ใช้ได้ไหมคะที่ที่เขาให้มามันเป็น
คะ
ไอ วี fluid สิบเปอร์เซ็นต์ กลูโคส อันนี้คือป้อนได้เลยไหมคะ
จริงๆน้ำเกลือที่ให้ใต้ผิวหนังมันไม่ควรมีกลูโคสอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นอาหารเลี้ยงเชื้อมันจะทำให้ใต้ผิวหนังเนี่ยมันเกิดการติดเชื้อได้เนาะป้อนได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าป้อนแล้วเขาอ้วกก็ต้องหยุดป้อนนะ เพราะว่ามันจะทำให้มันระคายเคืองระบบทางเดินอาหารนะคะ เวลาป้อนอะไม่ต้องป้อนเยอะนะคะ ป้อนน้อยๆแต่ป้อนบ่อยๆเอา
ถ้างั้นตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเจฟให้ไปแล้วสองเดี๋ยวจะให้อีกหนึ่ง เดี๋ยวอีกสี่ชั่วโมงมาดูอีกที แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะไปหาหมอ คุณหมอจ๋าน่ารักมากเลย ให้ความรู้ ตอนนี้น้องหลับแล้ว เดี๋ยวเจฟคงต้องขังไว้ในออฟฟิศ แล้วเดี๋ยวเจฟจะเข้ามาทุกๆสี่ชั่วโมง ก็มาดูน้องว่าน้องเป็นยังไง แล้วพรุ่งนี้ก็ขอให้คุณหมอมาเร็วๆ ตอนนี้ปวดหลังมากเลยนั่งหลังค่อม หัวชน หัวชนใต้โต๊ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจฟส่งน้องเข้านอน วันนี้ขอบคุณพี่ๆ ขอบคุณ เจ เอฟ ซี ขอบคุณคุณหมอจ๋า ขอบคุณแฟนคุณหมอจ๋าที่ส่งกำลังใจมาช่วยสเลอปี้ และตัวอื่นๆก็คงต้องจัดการ สเลอปี้ สเลอปี้ อย่าอ้วกอีกเลย อย่าอ้วกอีกเลย ขอร้อง อันนี้ cotton bud ที่คุณหมอแนะนำ ดูนางหมดแรง ตัวลุมๆนะ ถือว่าตัวลุมๆ จิ้มไม่เป็น จิ้มก้นหมาไม่เป็นนะ ไม่เคยจิ้ม เธอ ขอโทษ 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 สเลอปี้ ได้แค่นิดเดียวไม่ได้ลึกอะ คุณหมอบอกว่าให้เอาลึกๆอะ ทำยังไงอะ มันกลิ่นคาวๆ คาวๆเลือด แต่ว่าไม่ได้คาวมาก น้องเขาจะอื้อเป็นยังไง มันก็จะวินิจฉัยโรคได้เลเวลหนึ่งเนาะ สเลอปี้เนาะ อืม มีรอยอ้วกแฮะ กินครึ่งชั่วโมงแล้วก็ออก สเลอปี้ เอ๊ะ เปลี่ยนสีแล้วอะ มีฟองด้วย เป็นเหมือนอ้วกครั้งแรก ตอนนี้ตีสามครึ่ง นอนนะ แม่ไปนอนนะ เดี๋ยวหกโมงออกมาหารอแป๊บเดียว พรุ่งนี้เช้าหกโมงไปโรงพยาบาลกันนะ ไม่เป็นไรนะ พี่ๆเขาช่วยแกตั้งเยอะ ส่งใจส่งคอมเมนต์มาเต็มเลย สู้ๆ สเลอปี้สู้ๆ แปดโมงครึ่งแล้วว่างอืม โอเคอ่ะ好的好的好的，最后一个了，最后一个了。什么意思啊？嗯，สเลอปี้ ตามติดชีวิตมาดามเหมืองทอง ไม่เชื่อจริงๆว่ามันจะหาไม่ได้ ตอนนี้ก็คือบ่ายสี่โมงแล้วก็เป็นวันอาทิตย์ แล้วคือจะบอกว่าหมอคนกาหน้าแท้ๆ แล้วก็ลูกน้องคนกาหน้าแท้ๆหาไม่ได้แต่ทำไมหาได้ คือรู้เลยว่าต้องออกมาซื้อเอง So one two three five you don't have it. Okay.
I have only this one.
Okay, so you only have four and six.
Mm.
Okay, good. มีน้ำเกลือ ยาต้านอาเจียน ยาลดไข้ ยาปฏิชีวนะ แล้วก็มี ไอ วี แต่ว่าตัวนี้คือซื้อผิด Okay, so the tablet we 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 don't want it, so we want the
This one you don't have the injection.
injection. So I should take it. Okay, so this one you have.
Yes.
Okay. ก็คือว่าตอนนี้ได้มาเป็นแบบน้ำเราต้องให้ฉีดเนาะ อันนี้คือยาอาเจียนมีแต่ Perfect. Okay, so this is um infusion.
Yeah.
Ah, okay, B T. And
My face is gone up.
this one. Okay.
Now,
But why the mosquito?
no standing.
Why the mosquito at the box?
Because because you said malaria.
Is this malaria?
Yeah,
Oh my god, really?
yeah.
No, I don't see malaria.
The the mosquito represent.
Malaria.
Really?
Yes.
น่ารักมากเลยคุณหมอลดให้ด้วย เมื่อกี้ต่อป้าทำท่าไม่ให้ แต่ตอนนี้ก็ให้แล้วนะ แพ้ความตื้อของพวกเขา
<laughs> I
โอเค good ให้มันรู้กันไปว่ามันไม่พอนะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่โรงพยาบาลเดิม แต่ว่าพยาบาลคนเก่าไม่อยู่ ตอนนี้ก็เลยมาขอร้องอ้อนวอนว่าได้ไหม นางก็เลยถามว่าเมื่อคืนทำยังไง แล้วมี doctor description ไหม ก็เลยบอกว่ามี doctor description ตามนี้ เมื่อคืนก็มาตรงนี้ อันนี้คุณหมอใหม่ ดูว่านางจะใจดีไหมนางจะให้ไหมอันนี้ก็อาบน้ำให้น้องหมอทำเลอะเทอะกระโดดนะแม่ตีเลยนะไม่กระโดดนะเลอะเต็มเท้าเลยอ่ะ โอเค你很强你很强哦好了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  Good morning. Good morning ครับพี่พี่ Good morning. ตอนนี้สเลอปี้เป็นไงบ้างลูกสเลอปี้เป็นไงบ้าง เออพูดกับเขาแล้วตอนนี้